ยานนึกครึ้มขึ้นมาเปิดหน้าไลน์ ความบรรลัยจึงเผยเลยประจักษ์ หน้าละม้ายคล้ายปอบที่ชอบผัว ฟันที่หักฉันรัวหรือผัวเตะ ผัวเห็นยานั่งไลน์อยู่ในบ้าน เลยด่าลั่นกลางไลน์สะอายมา รีบปิดไลน์หายวับไปกับตา โดนบาทาแน่ๆ ยายแก่ยาน ยานมันดอรอจอรอ ดอจอรอหอดอหอบอ ยานมันดอทอไรสุดเด็ดรอรอ ยานมันดอบอทอรอ ดอจอรอหอดอหอบอ ยานมันดอทอรันสุดเด็ดรอดอ
ไปอยู่สังคมใหม่ ไปอยู่หมู่บ้านใหม่นะ จะเหลืออีกกี่วันบ่นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้แหละครับ พี่น้อง FC ขนาดเพื่อนแท้ๆ ยังหักเหลี่ยมโหดเลยครับ พี่น้อง FC เห็นไหม มันก็เกิดจากมันนั่นแหละ เอา สวัสดีทุกคนเนาะ สวัสดีทุกท่าน ผมว่ามันไม่มีความสุขหรอก ไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์ตอนนี้นะ เวรกรรมมันทำงานนะครับ การที่อะไรครับ กินกับครอบครัวญาติพี่น้อง มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ มันเป็นอะไรที่อบอุ่น แล้วก็มีความสุขนะครับ ทีนี้นะครับ ไม่รู้ไปกินกับใคร อยู่กับใครนะครับ พี่น้อง FC นะ ไม่รู้ไปอยู่กับใคร กินกับใครนะครับ ทีนี้ ดูนะครับ สีหน้าท่าตาก็มีแต่ความทุกข์นะครับ ทุกข์อกทุกข์ใจ อยากเอาชนะ แต่ทีนี้เราก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ คนคนนี้นะครับเนาะ ไม่เหลือใครครับ ผลสุดท้ายไม่เหลือใคร นี่แหละครับ จุดจบของมันนะครับ อีกไม่นานนะครับ พี่น้อง อีกไม่นาน รอดูได้เลยครับ น้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่นอน ผลสุดท้ายมันก็ไม่พ้นพี่น้องเหมือนเดิมครับผม พอถึงวันนั้นเขาก็ไม่เอาแล้วครับนะ มันอะไรครับ มันโดนแล้วไงครับ คนในครอบครัวน่ะนะครับ เพราะเขาโดนมาแล้วไง จะคบกันได้กี่วัน เพราะนางไม่จ่ายให้ใครง่ายๆ ผลสุดท้ายก็ไม่เหลือใครครับ ญาติพี่น้อง เดี๋ยวรอดูครับ อันนี้นะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยเนาะ คนหนุ่มในหมู่บ้านเขาก็ไม่เอา เขาก็ไม่คบนะ ญาติพี่น้อง แล้วตอนนี้ก็ไปเข้ากับสังคมใหม่ ไปอยู่หมู่บ้านใหม่ เพราะอะไรครับ เขายังไม่เห็นธาตุแท้ของมันนะครับ เดี๋ยวก็รอดูไปเรื่อยๆ นะ คนที่อยู่ข้างบ้านน่ะนะ จะอยู่ด้วยได้ไหม จะเกิดปัญหากันอีกไหม นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ รอดูได้เลยครับผม <laughs> ขนาดละแวกข้างบ้านมันยังมีปัญหากับเขา ที่อยู่บ้านเก่านะครับ ที่อยู่หมู่บ้านเก่ายังมีปัญหากับเขา ถ้าไปอยู่หมู่บ้านใหม่นะครับ พี่น้อง FC รอดูได้เลย เพราะอะไร เขายังไม่รู้จักสันดานแล้วก็ธาตุแท้ของมันไงนะครับ เขายังไม่รู้จักครับพี่ ลองให้เขารู้จักก่อน เดี๋ยวจะอยู่ด้วยกันสักกี่ปีกี่เดือนครับ รอดูนะครับ พี่น้อง FC นี่แหละครับ ขนาดพ่อแม่ตัวเองนะครับ ปีใหม่ปีอะไรเนาะ คนนี่มันเลวจริงๆ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นวันพ่อวันแม่วันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่เคยอะไรซื้อไปให้ อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เคยเห็นเลยนะ เห็นแต่แม่นางเอกนะครับ จะเป็นยังไงเขาก็ยังระลึกถึงว่า เออ เป็นพ่อเป็นแม่กูให้กำเนิดกูนะ แต่คนบางคนมีข้ออ้างว่าอะไรครับ การที่เข้าหาพ่อแม่นี่ กลัวบักไหลเอามาทำเป็นคอนเทนต์นะครับเนาะ กลัวบักไหลอะไรครับ แอบบันทึกเสียงจะโทรหาพ่อหาแม่ก็กลัว มันไม่ใช่หรอก การที่เป็นการพูดนะ เพื่อเป็นข้ออ้างนะครับเนาะ เพื่อเป็นข้ออ้างในการออกมาพูดนะครับ ไม่มีใครหรอกครับพี่น้อง FC มึงแฮงบ่งึดไผอยู่แล้ว มึงจะเข้าไปหาเนี่ย มึงจะไปงึดใคร มึงจะไปสนใจอะไรกับบักไหลนะครับ แล้วเอามาเป็นข้ออ้างนะครับ มันเป็นแบบนั้น ไม่อยากไปก็ว่าโลดเลย บุญคุณพ่อแม่หมดอายุแล้วว่าซั่น <laughs> หมดอายุบ่ โอ้ย เตะฮอดปลากระป๋องเนาะ หมดอายุก็มี <laughs> อ๋อ นี่บุญคุณใช้หมดแล้วเนาะ โอ้ ค่าดองนี่ให้พ่อแม่แล้ว 30,000 ว่าซั่น โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ เพราะอะไร ค่าเลี้ยงดูมานี่นะ ให้ค่าดอง 30,000 ได้ครับพี่น้อง FC นี่นะครับ บุญคุณใช้หมดแล้วค่ะ <laughs> จักเบิดเขาจักปั้นครับบาดนี้ พ่อแม่เลี้ยงหลายก็หั่น ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยเนาะ บุญคุณพ่อแม่ก็มีวันหมดอายุเนาะ <laughs> เทคออกกับปลากระป๋องมานี่ เบิดอายุ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว พี่เครือวัน สวัสดีครับนะ เอาดันๆ 400 ไลค์นะครับ ทำยังไงก็ได้แบบนั้นแหละครับ หน้าตาไม่มีความสุขหรอกครับนะ การที่จะเอาชนะคนอื่นนะครับนะ การที่จะเอาชนะคนอื่น พูดนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนะ ตอนที่พูดสมองนางคิดอะไรอยู่ อ้าว มันก็คิดเลยเนาะ มันก็คิดว่ามันเป็นผู้ถูกกระทำเนาะ เอา สมมุติมันตั๋วมื้อนี้เนาะ มันคิดเผื่อไว้ถ่าแล้ว <laughs> ฮะ พี่เมธินีสวัสดี ก็คิดให้เขา อันว่าเขาเห็นใจเลยเนาะ เป็นผู้ถูกกระทำ เป็นผู้ที่น่าสงสาร เข้าใจบ่ ก็เป็นคนดี เป็นคนถูก อันคนผู้ถูกรังแกไปจั่งซั้นนะ บ่มีไผดีส่ำมันดอก ผู้อื่นน่ะเลวเบิด ชั่วเบิด ถ้าเป็นพ่อพระเอกแม่นางเอกก็ โอ้ยนะ ชั่วเลวนะ นี่นะคะ สมควรต้องไปประหารค่ะ บ่ พีเอ็มโมบาย นอนฟังเด้อ ตาลายไม่คอมเมนต์นะคะ ครับผมนะ มันเป็นแบบนั้น มันเนี่ยจะเป็นคนดีหมดได๋ เห็นไหมล่ะ กับอดีต อดีตใด อดีตสามีมัน สามีมันก็ยังว่าสามีมันชั่วเนาะ มันก็ว่ามันดีบัดนี้ ดีแล้วครับ ไปเอาผัวผู้อื่นก็ว่าดี ขนาดไปเอาผัวเขาได้จะว่าดี นะ สิไปเอาผัวเขาก็ว่าดีบัดนี้ โอ้ ในนิทานเรื่องนี้ <laughs> แม่มันก็ว่าดีบัดนี้ สนับสนุนว่าดีบัดนี้ นะ บ่ผิดศีลธรรมจักเม็ดเลยนะ แต่ไม่คิดเหรอว่าผัวตัวเองเนี่ย โอ้ยเนาะ แอบนอกอกนอกใจ บ่คือสิเป็นสิตายแท้ เอาเมียเขาเด้บัดนี้ ทำไมไม่คิดล่ะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วคนเราเนี่ยเนาะ การที่ออกมาพูดนี่เนาะ เสแสร้งแกล้งทำเนาะ ว่าเป็นคนที่ถูกกระทำ เป็นคนโดนรังแก โดนนอกอกนอกใจบัดนี้ <laughs> ทั้งดีทั้งสวยอยู่ ว้าว นายแมนครับผม ดีทั้งสวยทั้งงาม ผู้เดียวมันละ โขงนี่มันงามซะ มันสวยซะ มันเก่งซะ มันเลิศซะ มันสวยอยู่ผู้เดียวอะล่ะ มันงามซะ พี่นัทรุจา สวัสดีครับนะ อันนี้แหละครับนะ กะถ่าเบิ่งโลดครับ ตอนนี้น่ะยังใช้ชีวิตได้อยู่ครับผมนะ ยังมีเงินมีทอง ยังไม่เจ็บป่วย นะ คนเราน่ะ ชีวิตมันไม่แน่นอนหรอกครับ เรามองไม่เห็นหรอกว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเนาะ ล้มหมอนนอนเสื่อบัดนี้ อ้าว นะครับ มันก็ไม่แน่นะ เอา ขับรถไปเกิดอุบัติเหตุล่ะทีนี้